28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประชุมมอบนโยบายของคณะกรรมการการเลือกตั้งแก่คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องและปัญหาหรือข้อโต้แย้งโดยมีรองศาสตราจารย์สมชัย ศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้งเป็นประธาน
ต้นทุนในการจัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็มีต้นทุนพอสมควรนะครับ การเลือกตั้งสสเนี่ยโดยภาพรวมใช้เงินถึงประมาณสัก 3,800 ล้านบาท การเลือกตั้งสวก็จะมีต้นทุนการใช้จ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดก็สักประมาณ 2,400 ล้านบาทนะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงบประมาณของแผ่นดิน เป็นเงินภาษีของประชาชนที่จ่ายไปนะครับ ดังนั้นเรื่องของการที่จะคัดสรรคนอยู่ที่ประชาชนแล้วครับ ว่าถ้าการเมืองดีเศรษฐกิจก็จะดีสังคมก็จะดีตามไปด้วย ท่านเองท่านควรจะต้อง ตัดคิดและตัดสินใจนะครับว่าใช้โอกาสของการเลือกตั้งนั้นเนี่ย เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมครับ